ล้างข่าขายแล้วนะนี่ค่ะ
นอคักเนี่ย
ค่ะพี่น้องเลยพอแล้วว่าเอาจุ่มลงโอ่งโหลดว่าซั่น <laughs> น้ำน้ำก็เอาไว้หัวสวนนี่ล่ะว่าซั่น ฮะ โอ้ยบ่เอาไว้เบิ่งก่อนบ่ว่าซั่นบ่ว่าพี่น้องคะจังซี่เลยนะโอ้ยปลูกให้งามๆจังซี่เด้อเอาสิผู้ใดที่ซื้อข่าเกษตรแดงใหญ่กับสาวน้ำยืนไปได้หลายปลูกได้งามตอนนี้ถ้าผู้ใดสับขายแล้วรบกวนติดต่อสาวน้ำยืนค่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้นะคะ อ่าอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดพี่น้องว่างคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อสาวน้ำยืนจะออกเดินทางไป ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องนะคะ ว่าตอนนี้ซับข่าขายแล้วเด้อจังสี่สิไปออนซอนนำค่ะ ข่าเกษตรแดงใหญ่
นอนหลายเนาะ นอนอหน่อยหลายแห้ง
งามๆพี่น้องค่ะ พี่น้องเอ๋ยซื้อว่าแนวความเว้าของคนมันเกินง่าย ได้ทั้งหงายทั้งขวมความเว้าบ่อยู่ความเขาหักเขากะย่องเขาสั่งเขากะดา คือจังบักเขาเมาหมาเฒ่าเห่าแต่เขา คันเฮาทำดีแล้วไผสั่งกะตามสร้าง คันเฮาเฮ็ดแม่นแล้วหยันย่อกะสร้างเขา เขาสิพากันทวงทั้งเมืองกะบ่เงียงเขาสิติทั้งค่ายขายหน้ากะบ่อายอีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องคะคลิปนี้สาวน้ำยืนจะพาพี่น้องมาศึกษาเรื่องราวของการปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่ ที่หลายๆคนชื่นชอบ ข่าหน่อใหญ่ๆงามๆเน้นการสับหน่อนะคะพี่น้องคะสับหน่อไปปรุงเป็นอาหารไปต้มไปแกงไปอ่อมไปหนึ่งก็ว่ากันไปนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการปลูกให้ได้หน่อใหญ่ๆงามๆแบบนี้มาศึกษา วิธีการปลูกไปนำกันตามมาเบิ่งมาออนซอนไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพ่อคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่บ้านนาโพค่ะพี่น้องคะอยู่กับคุณพ่อสง่าค่ะพ่อสง่าเนาะ
ครับครับ
จ้าบ้าน
หน้าหน้าโพ
นาโพ ตำบลค่ะพ่อ
ตำบลกะหน้าโพ
ค่ะ
อำเภอกะพิบูล
เอาขึ้นพิบูลบ่คะมองนี้
ครับขึ้นพิบูล
พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะยืนอยู่ท่ามกลางสวนข่า ข่าหยังนี่พ่อ
ข่าเกษตรแดงใหญ่เพิ่นว่าเนาะ
ข่าเกษตรแดงใหญ่ค่ะปลูกจังใดมาคือใหญ่คือสูงท่วมหัวแบบนี้ หรือว่าเฮาตัวเตี้ยบ่พ่อ
ครับเฮาเตียนำล่ะ <laughs>
<laughs> เฮาเตี้ยนำล่ะว่าซั่นเนาะ คือสาวน้ำยืนมาซื้อข่าเกษตรแดงใหญ่กับพ่อเนี่ยหลายรอบพี่น้องตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีนะคะเพื่อส่งให้พี่น้องอ่าแฟนคลับเนาะที่อยากได้ไปปลูกไปเฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดคลิปแบบเว้าจากันเต็มๆจักเทื่อ ถึงเทคนิคการปลูกต่างๆ พ่อคะที่แรกเริ่มปลูกข่านี่เป็นไปเป็นมาจากไหนพ่อคือเอาข่าเกษตรแดงใหญ่มาปลูกคะ
โอ้ยเอามาปลูกว่าสิขายหนอมันนี่ล่ะที่แรกก็ได้ว่าเฮ็ดเด่นไปเดี๋ยวนั้น
จ้า จ้า ค่ะ
มื้อละ สองสามร้อยพอได้ค่ากับข้าว
ค่ะ แล้วได้ขายหนอบ่คะ
มา ก็ได้ขายอยู่ช่วงหนึ่ง
จ้า
บาดนี้มาได้ขายกอมันก็เลยบ่ได้ขายหนอ
<laughs> มาได้ขายก่อ
ครับ
ประมาณหนึ่งปีได้เนาะที่กระแสเข้ามาเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
ก็แค่
พอใส่พื้นที่ปลูกมองนี้หลายปานใดคะ
ประมาณไร่หนึ่งนี่ล่ะ
ประมาณไร่หนึ่ง
ไร่ไปปลายน้อยหนึ่งนี่ล่ะ
ไร่กว่าๆ
ครับ
กะถ้าคิดเป็นกอกะตกอยู่ประมาณจักกอคะ
มันพันกว่ากอนี่ล่ะจักมันพันเท่าไหร่นี่ล่ะพันเอ็ดถึงพันสองนี่ล่ะจังว่า
ถ้าเป็นได้นับเต็มๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าเบิ่งพอนี่จะปลูกแบบ ปลูกอ่าแล้วส่วนใดขายได้ก็เอาขายออกไปก่อน
ขายขายไปนำ
ค่ะแล้วก็ปลูกไม้แบบนี้
ปลูกใหม่
อ๋อค่ะก็เลยจะบ่แน่นอนก็สลับสับเปลี่ยนไปแบบนี้
มันเลยหลงไปนำเอาออกเอาเขาเอาออกเอาเขาอยู่
<laughs> เอาออกเขาไปว่าเอาสิซะสรุปปีที่ผ่านมานี่ทำได้ได้บนเนื้อที่หนึ่งไร่นี่ประมาณจักบาทพอ
แสนปลายๆนี่แหละประมาณแสนบ่ถึงแสนหนึ่งหมื่นดอกแสนพันนี่ล่ะจักว่าพันเท่าไหร่นี่ล่ะ
แสนไป แสนไปปลายมันก็สิเป็นแสนเก้าแสนแปดไปพุ่นตัวพอ
แสนปลายๆนี่ล่ะ
แสนต้นๆตัวค่ะสัน เอาจังซี่เทคนิควิธีปลูกพี่น้องสวนนี่งามแห้งค่ะ เขามาในโฮมก่อนค่ะ ลบแดดอยู่ในโฮมก่อนเด้อค่ะพ่อคะที่แรกพ่อเอาพันธุ์มาแต่ไสคะ
เอามาแต่น้ำพี่น้องมันอาจารย์พุ่นล่ะ
อ๋อค่ะ
ในเหี้ยแน่อาจารย์แน่
ค่ะ ค่ะ แล้วเทคนิควิธีปลูกล่ะคะพ่อปัตตานีนี่พอเห็นพ่อกำลังปลูกใหม่อยู่นะคะเว้าเริ่มต้นให้ฟังใหม่แน่ว่าวิธีการปลูกของพ่อเฮ็ดแบบใดขุดหลุมปลูกจังใดเฮ็ดจังใดค่ะ
โอ้ มันโลดจักสิว่าจังไดเด้อก็ขุดหลุมแล้วก็ปลูกไปโลดคือว่านี่ล่ะ
<laughs> เอาสิคุณหลุมกว้างปานใด
โอ้
เออ
บ่บ่กว้างดอกหลุมก็สิประมาณสามสิบเซนนี่ล่ะ
จ้าเลิกบ่ค่ะ
เลิกก็เลิกก็สิจักยี่สิบนี่ล่ะ
จ้า เฮาต้องพรวนดินในหลุมในหยังบ่คะ
พวนใน พวนดักแน่อยู่
ค่ะใส่หยังในหันแน่
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยธรรมดานี่ล่ะห้องจักน้อยนี่ล่ะ
ฝุ่นหยังค่ะพ่อ
ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮานี่ล่ะ
อ๋อเอาคุกเข่าว่าซั่นเถาะ
แม่น
อันคุกเข่าลงในหลุมก่อน
ครับ
จ้ะแล้วพ่อจังเอาต้นพันธุ์มาปลูก
แม่น
ต้นพันธุ์ที่ปลูกนี่ใส่แรกๆนั้นใส่จักต้นพ่อ
ได้สองสามนี่ละบ่เกินนี่ดอก
ตอนนั้นบ่ทันมีพันธุ์เป็นของเจ้าของ
เดี๋ยวแต่สิแบ่งได้คือกันนั่นล่ะ
อ๋อจ้ะ
แบ่งหน่อยก็ใส่หน่อยแบ่งหลายๆก็ใส่หลาย
จ้ะแต่ว่าซุมื้อนี้ก็ใส่หลายแน่เพราะว่ามีต้นพันธุ์เองเนาะพ่อเนาะ
แม่นใส่หลายแน่อยู่มัน แบ่งออกหลายก็ใส่หลายอยู่
จ้ะ หลังจากนั้นให้น้ำเขาจังใดคะพ่อ
น้ำบ่เปลืองดอกอาทิตย์หนึ่งก็สองเทื่อ
ฮะ
อาทิตย์ละสองเทื่อก็พอน้ำแม่น
แค่นั้นบ่ อ๋อ
น้ำบ่เปลืองดอก
จ้ะ แล้วเฮาปลูกไปจักเดือนพ่อเฮาจังจะสับหน่อได้
คันปลูกซับหนอมันก็บ่เกินคือสิบ่เกินหกเดือนเจ็ดเดือนนี่ล่ะ
ค่ะ
ซับหนอได้
สับหน่อขายได้เนาะ
แม่น
จ้ะ บัดตานี้ถ้า ถ้าจะเฮ็ดเป็นพันธุ์ล่ะคะพ่อ
ถ้าให้เป็นพันกันหลายกว่านั้นแน่แต่ว่าแปดเดือนเก้าเดือนพุ่นละ
ค่ะ จังเป็นแนวเป็นพันธุ์ได้ดีเนาะ
แก่สมบูรณ์มันพุ่นละ
จ้าจ้า
มันออกลูกออกหยังได้แน่พุ่นละ
ที่กอเขาออกใหญ่ๆหลายๆแบบนี้พ่อมีเคล็ดลับพิเศษบ่คะว่าใส่เฮ็ดวิธีใดให้
โอ้ยมันก็บ่มีหยังดอกหัวหน้าเอ้ย มันงามมันก็ใหญ่ส่วนตัว หอบนอกนี่ล่ะขั้วหลุมออกให้มันกว้างๆแน่
ค่ะพ่อ
ท่อนละ
ใส่อ้อยออกข้างนอกบ่คะ
แม่นแม่นแม่น
ปุ๋ยหยังนะคะที่เฮาใส่
ปุ๋ย เริ่มแรกก็ใส่ยูเรียนี่ล่ะให้มันเขียว
ค่ะ
ต่อมาก็ใส่สิบห้า
ค่ะ
มาหยุดสิบห้านี่ล่ะ
ค่ะ เฮาคุมเฟืองบ่คะพ่อ
คุ้มอยู่ใหม่ๆมันจังสิบ่แห้ง
อืมค่ะ คุมเฟืองนำบัดตอนนี้เขาเปื่อยเป็นปุ๋ยแล้วเนาะพ่อนี่เนาะ
คุ้มเพียง มันก็ทั้งบ่แห้งทั้งมันก็ดีกว่ากันได้อยู่นั่นล่ะคันมีเฟืองใส่
ค่ะ เขาก็เปื่อยเป็นปุ๋ยแล้ว
แม่น
ใส่เบิ่งพ่อพ่อหาเบิ่งหน่อที่สามารถแบบว่าเฮาสับขายได้นั่น พ่อพ่อต้นประมาณใดสาธิตให้เบิ่งเนี่ยค่ะนั่นได้บ่ เนี่ยเนี่ยพ่อ นั่น
จับขายบ่
ค่ะต้นนั้นได้บ่
ก็อยาก
นั่น
อยากแก่แน่
เอาแก้บ่นั่น
แม่น
ซ้ำใดค่ะซั่น
แต่ว่ามันพอดีอยู่เขาเขาเจ้าก็บ่มักเออเขาเจ้ามักจังซั่น
อืมค่ะ
มักจังซั่นมักมักสองใบน้อย
จ้า มักสองใบน้อยๆว่าซั่น
ๆสองใบน้อยๆแม่นแม่นสองใบซ้ำนั่นล่ะ
เห็นบ่คะมือกล้องนี่ หน่อประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าให้มันบ่แก่ดอกมันหัน
ค่ะ
เขาเจ้าว่าสิว่ามันยาวไว้จัก
เขาเจ้าว่ายาวว่าซั่นจริงๆต้นนั้นบ่แก่นะพอดีนะเห็นบ่คะนี่นี่พอดีค่ะนี่นี่สับหน่อพี่น้องค่ะหน่อหนึ่งเด้ค่ะนี่ ค่ะ แบบนี้เลยนี่เด้อพี่น้องค่ะ หน่อข่าแม่หน่อละสองบาทพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาข้างนี้บ้านข้างนี้
หน่อละสองบาท
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
ตัวนี้คือมีน้ำเนาะพอดีฝนตก
มันสุ่ม
ผ่านไป สุ่ม นี่แหละพี่น้องคะถ้าขายหน่อละสองบาทเด้อค่ะเด้อหน่อยาวหน่องาม
มันแสะ มันแสะพี่เฝ้ามันแสะมันแสะ
สามหน่อนี่ นี่หน่อละสองบาทพี่น้อง บาทเนาะ อุปูอีปีอยู่ บาทยาวแห้งประมาณแปดสิบเซนได้บ่
มันสิเม็ดอยู่
หรือสิเมตรพุ่นบ่พอ เมตรพุ่นได้นี่
มันสิเม็ดพุ่นแล้วข้างใบมัน <laughs>
เนาะเมตรพุ่นได้นี่พี่น้องคะหน่อข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะนี่เบิ่งเบิ่งสวนพอสง่านี่ละสุดยอด ค่ะผู้ใดอยากได้พันธุ์อยากได้แนวนี่อยากได้เทคนิควิธีปลูกเฮ็ดจังใดจังหน่ออวบๆใหญ่ๆงามๆจังซี่ กะมา เอาเทคนิคดีๆนำพอได้แต่ก็บอกไปในคลิปอยู่ว่าใส่ปุ๋ยอ้อยออกข้างนอกเอาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ให้เขาแตกกอออก
แม่น
ถ้าเฮาซับหน่อขายแบบนี้เฮาก็จะมีการแต่งกออยู่บ่พ่อ ตัดหน่อเก่าเขาถิ่มบ่ตัดต้นเก่าแม่นบ่คะ
แต่งอยู่แต่งอยู่คันลำมันเฒ่าแล้วก็แต่งปาดออกน้ำอยู่
อ๋อกระปาดล่ำเถาออกนะคะ
ปาดลำเฒ่าออกให้เพิ่นเอาลำน้อยเพิ่นใบเพิ่นก็ขึ้นเอง
ค่ะเพิ่นก็จะน้อยใหญ่ๆจังซี่เนาะ
แม่นแม่น
อุ้ยต่างกันหลายอีหลีเด้พี่น้องกับข่าตาแดง ข่าตาแดงนี่สองหน่อยังบ่เท่านี้นี่เนาะ
แม่น
โอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อนั่นอุ้ยพี่น้อง หนอ หนอคักหนอแน่หนอใหญ่อีหลีค่ะใหญ่คักอีหลี <laughs> พ่อเอาไปเฮ็ดหยังได้แน่นะคะนี่เอาไปเฮ็ดหยังกินได้แน่ค่ะ
โอ้ยก็สิไล่เบิดคู่แนวนั่นน่ะเนาะ
ค่ะ
ตัวแซ่บอีหลีก็คือหนึ่งกับลวกกินกับแจ่วไปซั่นแหล้ว
หนึ่ง หนึ่งลวกกินกับแจ่ว
หอมหวานคือกันนั่นแหละ
ค่ะอ่อมแกงได้เบิด
ในวัดนั่นล่ะ
จ้ะป๊าดพี่น้องค่ะ งามอีหลี
ม่วนเฮ็ดนี่ได้กินได้เบิด
จ้ะ นี่นี่อิ่มได้เนาะนี่พ่อนอนอิ่มแรงนี่ได้เนาะ
ห่วย ผมก็ว่ามัน
ได้แล้วสิกินข้าวมาสิยากพี่น้องส่วนพอมาถ่ายคลิป <laughs> ก็บอกให้แล้วซับให้เลยอยากกินข่าเกษตรแดงใหญ่งามๆเราบ่ยอมขายให้ไผได้พี่น้องตอนนี้นี่แต่สาวน้ำยืนก็มาวนเอานี่นี่นี่
<laughs> โอ้ย <laughs>
เอาซ้ำนี่ก็พอละนะพ่อเนาะหานอนี่หานอนี่พี่น้องค่ะ
อืม
ถ้าว่านอละสองบาทนี่พอซื้อเบิดปี มีแต่สิขายแพงกว่านั้นเนาะสามนอสามนอสิบก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แพงกว่านั้นพุ่นแหล้ว แม่นอยู่
เบิ่งมันใหญ่อีหลีพี่น้อง
คันเพิ่น คันยายเรายายเราปอกแล้วจังซี่ก็เจ็ดนองสิก็ยี่สิบบาทนะ
กำปั้นสาวน้ำยืน ซ้ำกำปั้น <laughs> กำปั้นหน่อยบ่
<laughs>
<laughs> คนโตหน่อยกำปั้นหน่อยบ่ว่าซั่นเฮ้ยพี่น้องค่ะ คุณนะ เอา ใส่เบิ้งเจ้า ขุดมาอีกแล้วพี่น้องค่ะนั่นเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่แต่จังสี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะข่าเกษตรแดงใหญ่ นะคะ สวนพอสง่านาโพเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
มันสิ มันก็สิออกทรงนี่แหละ
อยู่กลางบ้านเลยค่ะ นั่นแล้วพอดีหลายเนาะพ่อเนาะ
ออกทรง
พอดีหลายเนาะ
นับนับลองเบิ่งสุดนั่นกอหนึ่งมีอยู่ยี่สิบหน่อ
นี่ แบบนี้
กอเดียว
กอเดียว
ครับขึ้นพร้อมกันยี่สิบหน่อป๊าดโธ่ว่า <laughs>
<laughs> ขึ้นพร้อมกันยี่สิบนอนนี่บ่ธรรมดา
มันคืออยู่ระหว่างไรหรอกเขาเขาเลยเขาเลยขุดเอาเลยก่อนบ่เหลือบ่ต่อเลย
จ้า
ยายเอาเจ็ดร้อยแล้วว่าหน่อหลายอันซ้อน
อืมค่ะค่ะ
โอ้ว่า
นอหลายแห่ง
แม่น
เอา อันก่อนที่จะได้ขายพันธุ์นะคะพ่อ อันได้ขุดขายแม่เราได้ขุดขายนออยู่บ่คะ
ขายแน่อยู่แต่มาม่วนขายม่วนม่วนอันนี้บ่ได้บ่ได้ขุดจักเม็ดดอกม่วนขุดต่างหาก
ค่ะ อืมขายอยู่ใส่ค่ะพ่อไปขายใส่
เป็นดอกเป็นดอกต่างหาก ขายอยู่ตลาดนะเฮียแน่นะโพแน่นี่ล่ะ
ขายนอละสองบาทนั่นเนาะ
แม่น
จ้ะถ้าปอกเคยปอกขายบ่
บอกกันก็เจ็ดหนอเศร้า
พี่น้องผู้ให้ปอกก็ปอกให้เนาะ
แม่น
ผู้ผู้ซื้อไปเองเลยบ่ต้องปอกก็ได้จังซี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่ามาสั่งนอค่ะกับสาวน้ำยืนเด้อพี่น้องสิบ่มีให้เด้อค่ะพ่อปลูกทั้งเบิดหลายปานใดก็ค่ะค่ะตอนนี้นอกจากมองนี้หนึ่งไร่ก็กลัวนี่มีได้ยินว่าอยู่หน้าก็มี
โอ้รวมแล้วมันก็สิบาง สองพัน กว่าหลุมนี่ล่ะ
สองพันกว่าหลุมพี่น้อง
แม่นอยู่
จ้ะ
สองพัน กว่าอยู่
ค่ะการเน้นขายพันธุ์เนาะ
ครับ
ถ้าบ่ได้ขายพันธุ์จังสิซับนอนเนาะเนาะ
แม่น คันบ่ได้ขายพันจักสิขายแนวใดล่ะเนี่ย
สิหาวิธีส่งคานอคาขายอยู่เดียวนี่พี่น้อง พ่อขายต้นพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ
ขายอยู่ครับ
จ้ะ ขาย อ่าทางใดแน่คะพ่อคะ
ขายไปหลายหม่องอยู่หลายอำเภออยู่
บ่แล้วพ่อจะให้เขาเจ้าติดต่อมาจังใดให้มาเอาอยู่นี่หรือสิส่งให้คะพ่อ
โอ้
จ้ะ
ให้มาเอาอยู่นี่ก็ได้คันบ่มาเอาอยู่นี่ก็เอาลำสาวยืนทนแล้วหม่องมันง่าย
ส่งกองนี่ติดต่อสาวน้ำยืนเนาะ
แม่น
แต่ว่าถ้าอยากได้อยู่สวนเลยนี่ค่ะมาติดต่อได้เลย
ครับ
ค่ะเอาเบอร์โทรมาเบิ้งล่ะพ่อ
เอาให้เพิ่นนะ
อ้าวศูนย์แปดสาม
สองห้า
อีหยังนะ
เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด
หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะ จ้าสวนคาพอสง่านาโพนะคะติดต่อได้ถ้าอยากให้ส่งออนไลน์ก็ติดต่อสาวน้ำยืนถ้าอยากมาเอาน้ำพอหอดสวนมาเยี่ยมมาชมก็เชิญที่สวนพอสง่านาโพนะคะ ขอบคุณได้หลายเด้อพ่อมื้อนี้เด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับครับครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ ร้านค้าขายแล้วนะนี่
นอครับเนี่ย
ฮะพี่น้องเลยพอแล้วว่าเอาจุ่มลงโอ่งโหลดว่าซะ <laughs> น้ำน้ำก็เอาไว้หดสวนนี่แหละว่าซั่น ฮะ อุ้ยบ่เอาไว้เบิ่งก่อนบ่ว่าซั่นบ่บ่พี่น้องคะจังซี่เลยนะอุ้ยปลูกให้งามๆจังซี่เด้อเอาสิผู้ใดที่ซื้อข่าเกษตรแดงใหญ่กับสาวน้ำยืนไปได้หลายปลูกได้งามตอนนี้ถ้าผู้ใดสับขายแล้วรบกวนติดต่อสาวน้ำยืนค่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้นะคะ อ่าอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดพี่น้องว่างคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อสาวน้ำยืนจะออกเดินทางไป ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องนะคะ ว่าตอนนี้ซับค่าขายแล้วเด้อจังสี่สิไปออนซ่อนนำค่ะ ข่าเกษตรแดงใหญ่
ร้อนหลายเนาะ นอนอหน่อยหลายแห้ง
งามๆพี่น้องค่ะ